ถึงผู้บริหารผู้จัดการและพี่ๆน้องๆพนักงานทุกคน ผมอยากให้ท่านได้รู้จัก ปูป้าปักปูป้าปักเต้ารับสำหรับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นโดยพนักงาน พี เอ ของเราเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่คิดไอเดียทำต้นแบบออกแบบรูปร่างหน้าตา ออกแบบเว็บแอปพลิเคชัน ไปจนถึงกล่องบรรจุภัณฑ์ ผมต้องการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นเองทำการตลาดเองและจำหน่ายด้วยตัวเองสำหรับกลุ่มลูกค้าของปูป้าปักนั้น คือกลุ่มผู้ประกอบการประเภทโรงแรม รีสอร์ท และคอนโดมิเนียม ผมเชื่อว่าการไฟฟ้าทุกแห่งจะมีกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าของปูป้าปักอยู่ในพื้นที่ ท่านมีกลุ่มลูกค้าในมืออยู่แล้ว ท่านมีสื่อโซเชียลมีเดียของการไฟฟ้าอยู่แล้ว ทั้ง ไลน์ และ Facebook ท่านเพียงช่วยสื่อสารนำเสนอตัวเลือกนำเสนอข้อมูลให้กับลูกค้าของเราหนึ่งการไฟฟ้าขอเพียงแค่หนึ่งผู้ประกอบการหมุดบนแผนที่ของปูป้าปักก็จะเต็มประเทศไทย พี อี เอ จะสามารถให้บริการสถานีชาร์จไฟฟ้าได้ครบทุกพื้นที่มาครับ เรามาช่วยกันมาร่วมขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ขององค์กรให้เป็นที่แพร่หลายในประเทศไทย